นายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามประกาศเตือนภัยพายุดีเปรสชัน มู่หลานของกรมอุตุนิยมวิทยาทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มอีกทั้งขอให้ประชาชนในที่อาศัยอยู่ใน 15 จังหวัดระวังอันตรายได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกเลยหนองบัวลำพูหนองคายและอุดรธานีทางนี้ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาและหมายเลขสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังได้กำชับหน่วยงานในพื้นที่เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์พร้อมให้คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหลักหากสถานการณ์คลี่คลายแล้วขอให้เร่งฟื้นฟูช่วยเหลือประชาชนให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายขอให้เร่งซ่อมแซมพร้อมลงพื้นที่สำรวจเพื่อเร่งเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามระเบียบราชการต่อไป